สามเหลี่ยมทองคำ ชายแดนไทยพม่าลาว เป็นดินแดนป่าเขาและแม่น้ำโขงที่สวยงาม แต่ก็แฝงความลึกลับไว้ทุกอณู ชาวบ้านเล่ากันว่าเพียงแค่เอ่ยชื่อหนึ่ง ทุกคนก็เงียบสงัด เด็กๆหันไปหลบสายตาผู้ใหญ่ ชื่อที่ทุกคนหวาดกลัวและยำเกรงคือ ขุนส่า ชายหนุ่มผู้เกิดในมณฑลยูนาน ประเทศจีน ปีพ.ศ. 2477 ชื่อเดิมว่าจางชีฟู ครอบครัวชาวจีนฮ่อที่อพยพเข้าพม่าเพื่อหลบสงคราม ชีวิตวัยเด็กเต็มไปด้วยความยากจนและความไม่สงบ แต่เด็กชายผู้นี้ได้เห็นฝิ่นตั้งแต่ยังเล็ก ฝิ่นคือสิ่งที่คนใช้แลกเปลี่ยน ซื้อขาย และบางครั้งก็เป็นสกุลเงินของภูเขา เมื่อเติบโต จางชีฟูเข้าร่วมกองกำลังจีนคณะชาติที่ถอยร่นเข้าพม่า เขาฝึกอาวุธ ควบคุมผู้คน และเรียนรู้เส้นทางลับของฝิ่นในภูมิภาค เขาไม่ได้เป็นเพียงนักรบ แต่เริ่มมองเห็นโอกาสที่จะใช้ฝีมือ และความเก่งกาจในการสร้างอำนาจในดินแดนป่าเขา และชาวบ้านเริ่มเรียกเขาว่า ขุนส่า ผู้นำกองทัพเล็กๆ ของตัวเอง ขุนส่าเริ่มจากการเก็บส่วย และคุมเส้นทางลำเลียงฝิ่นในพื้นที่ของตัวเอง ใครอยากขนฝิ่นผ่านต้องเสียภาษี หรือได้รับการคุ้มครองจากเขา เขาใช้ความโหดเหี้ยมกับศัตรู และใจกว้างกับผู้ภักดี ชีวิตของขุนส่าเริ่มผูกพันกับเงินและอำนาจ ฝิ่นจากหมู่บ้านเล็กๆ ถูกแปรสภาพเป็นเฮโรอีนบริสุทธิ์ และส่งออกไปต่างประเทศ ขุนส่าเริ่มสร้างกองกำลังติดอาวุธของตัวเอง จากหลักสิบขยายเป็นหลักพัน เขารู้จักจิตวิทยาในการควบคุมผู้คน ใครต่อต้านจะถูกลงโทษรุนแรง ใครเชื่อฟังจะได้รับการคุ้มครองและส่วนแบ่งผลประโยชน์ ชื่อเสียงของเขาเริ่มก้าวสู่การเป็นเจ้าพ่อฝิ่นในสายตาของคนบางกลุ่ม และนักข่าวต่างชาติ ในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ถึง 1980 ขุนส่าสร้างอาณาจักรฝิ่นใหญ่ที่สุดในเอเชีย กองกำลังติดอาวุธของเขามีทหารกว่า 20,000 นาย อาวุธครบมือ โรงงานผลิตเฮโรอีนตั้งอยู่กลางป่าลึก ฝิ่นถูกแปรสภาพเป็นผงสีขาวบริสุทธิ์ แล้วลำเลียงออกไปทางเส้นทางลับ มุ่งสู่ไทย ฮ่องกง สหรัฐและยุโรป ความโหดเหี้ยมของเขาเป็นตำนาน ใครทรยศถูกลงโทษต่อหน้าชาวบ้านเพื่อสร้างความกลัว แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็สร้างถนน โรงเรียน โรงพยาบาลให้กับหมู่บ้าน ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาซับซ้อน เป็นเจ้าข้อผู้ใจบุญสำหรับบางคน และเป็นปีศาจร้ายสำหรับอีกหลายชีวิต รายได้จากเฮโรอีนทำให้เขากลายเป็นราชาแห่งฝิ่น แต่ยิ่งสูงก็ยิ่งเป็นเป้าสายตาของทั้งโลก ความสำเร็จของเขาในช่วงนี้คือไคลแม็กซ์ของความรุ่งเรืองและความอันตราย รัฐบาลพม่ายกทัพใหญ่เข้าปราบปราม แต่ป่าเขาและกองกำลังของขุนส่าทำให้การเข้าปราบไม่สำเร็จ กองทัพไทยและสหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อตัดเส้นทางลำเลียง DEA ประกาศให้เขาเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง แต่ขุนส่าใช้เงินและกลยุทธ์การเมือง ซื้อใจเจ้าหน้าที่บางฝ่ายเพื่อป้องกันตัวเอง การปะทะครั้งใหญ่เกิดขึ้น รถถัง เครื่องบินรบ และทหารหลายพันนายเข้าตีฐานของเขา แต่ขุนส่ายังคงถอยออกไปตั้งหลักใหม่ ภายหลังสงครามเย็นสิ้นสุด พันธมิตรต่างชาติถอนตัว ความกดดันเริ่มทำให้อาณาจักรของเขาสั่นคลอน ชายผู้เคยอยู่เหนือรัฐกำลังเดินสู่จุดสุดท้ายของชีวิต ในฐานะเจ้าพ่อ ต้นทศวรรษ 1990 ขุนส่าแตกสลาย ลูกน้องหายไป เขาหนีเข้าจีน แต่ไม่เหลืออำนาจ ปีพศ 2539 จีนจับกุมเขาและขังไว้ในคุกปักกิ่ง ไม่มีอาวุธ ไม่มีลูกน้อง ปีพศ 2540 เขาเสียชีวิตด้วยโรคชรา อายุ 63 ปี แม้ขุนส่าเสียชีวิตแล้ว แต่เรื่องราวของเขายังคงหลอนฝังอยู่ในประวัติศาสตร์ ผู้คนจำนวนมากติดยา ครอบครัวแตกสลาย แต่บางหมู่บ้านยังกล่าวถึงเขาว่าเป็นผู้สร้างถนน โรงเรียน และโรงพยาบาล เรื่องของเขาจึงเป็นตำนานที่สอนใจ อำนาจ เงินทอง ไม่อาจอยู่ตลอดไป เส้นทางแห่งความมืดไม่มีวันจบด้วยความงดงาม นี่คือเรื่องของขุนส่า เจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่แห่งสามเหลี่ยมทองคำ เรื่องจริงที่ยังถูกเล่าต่อจนทุกวันนี้ ทุกคืนยังมีเรื่องจริงที่โลกไม่อยากให้รู้ หากคุณอยากฟังเรื่องราวเหล่านั้น กดติดตามช่องนี้ไว้ แล้วมาร่วมค้นหาเรื่องลับด้วยกัน